มีคนบอกว่าบนหมู่เกาะกลางทะเลแห่งนี้ มีเทพเจ้าอยู่ตัวหนึ่ง ไม่มีใครเคยเห็นมัน แต่ทุกคนพูดถึงมัน และคุณคือคนที่ถูกส่งมาฆ่ามันครับ The Eternal Life of Goldman เกมแอ็กชันแพลตฟอร์มเมอร์สุดเข้มที่วาดมือทุกเฟรมเหมือนแอนิเมชันยุค เก้าสิบ แต่เนื้อหากลับเต็มไปด้วยตำนาน ลึกลับ และความเจ็บปวด อัปเกรดไม้เท้าเป็นอาวุธ ใช้ไหวพริบสำรวจเกาะ นี่ไม่ใช่เกมที่ให้คุณเล่นตามสูตร แต่มันท้าให้คุณแก้ทุกสถานการณ์ด้วยความคิดของตัวเอง และทุกครั้งที่คุณก้าวลึกเข้าไป ความจริงของเทพเจ้าองค์นั้นก็ใกล้เข้ามาอีกนิด แต่ระวังให้ดี เพราะสิ่งที่คุณพบอาจจะเปลี่ยนคุณไปตลอดกาลครับ